จะเป็นหน้าที่ของหนุ่มชิดส.ปราสาททองอำเภอปราสาทพนมครับ กับเพชรมีชัยดาวนพเก้า อยู่ในสภาพที่พร้อมด้วยนะครับ 41เป็นฝ่ายจี้ครับตอนนี้ ล็อกบนสิงห์ดำ บนกับล่างใครได้เปรียบขึ้นก็ขวา41เนี่ย ล็อกบนนี้แล้วตีเข้าขวา ตีเข้าขวาทีหนึ่งสิงห์41เนี่ยติดเชือก ตีเข้าขวาสิงห์ดำรูดแล้วก็ดึงเพื่อหักเหลี่ยมมีจังหวะไม่ได้ กรรมการใจนี้หยุดแยกกรรมการแยกต้องแยกนะน้องนะ ราคาหมดยกครับหมดยก ต่อไปครับจะเป็นหน้าที่ของหนุ่มชิดส.ปราสาทพนมกับ เพชรมีชัยดาวนพเก้าให้พร้อมด้วยครับ
เป็นไงครับคู่นี้ครับมันไหมครับ ปรบมือนะครับถ้ามันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ อดีตผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ชอนแปะเยียนนี่จัดแล้วไม่สร้างความผิดหวังให้แก่ผู้ชมนะครับ วันนี้มีสีสันหนึ่งกลองสดตีสดจากบ้านทมอนี่ สร้างความสีสันให้ความมันให้แก่นักมวยผู้ชกทุกคู่นะครับปรบมือให้หน่อยนะครับนี่ที่มือครับนี่ ไปแล้วแหมขนาดแก่ขนาดนี้ก็บอกว่าถามว่านี่ปีนี่ อายุมากเลยโอ้ย เป่าปีได้มันมาก
ถ้าตบมือ3 ครั้งเขาแกจะไม่ให้เอาเงินเลยนะแกไม่เอาเงินแน่นอน ดีใจ
ผู้ใหญ่นี่หน้าตาคุ้นๆมาจากอลำดวนแสงทรัพย์หรือเปล่าเนี่ย
ผมนามสกุลโตะสุงามนะครับ เพื่อน มีคนก็ถามว่าคุณเป่าปีเนี่ยหายใจทางไหน นะครับครับต่อไปยกที่4
ให้ข้อคิดใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วให้ใจตรงไหนทางหูหรือเปล่า <laughs> ยกเสนะครับยกเส
คนเป่าปีประกวดได้ที่สองนะครับของจังหวัดสุรินทร์เป่าปีนะครับ เงินสด 3,000 บาทครับตอนนั้น ไม่ฟังเสียงยกที่สี่ครับเนี่ยระหว่าง41แดงกับสิงห์ดำน้ำเงิน กรรมการมาแล้วก็จะเชื่อมาก่อนน้ำมวย แยกโอ้ยเล่นลูกกวาดรากถอนคมครับ เป็นแบบนี้เรื่อยๆเป็นเรื่องเลยครับ ยุบไม่ได้ย่นไม่มีครับเป็นเรื่องเลยลูกนี้ ถ้ายุบย่นแล้วยุ่งเลยครับ ยกที่ 4ครับระหว่าง41กับสิงห์ดำเนี่ย อาวุธเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เล่นของหนักๆครับตีเข้าขวา ตีเข้าซ้าย41ตีเข้าขวาครับอีกลูกหนึ่งสิงห์41พยายามล็อกขึ้นเข่า แต่ว่าติดเชือกทางด้านมุมยายเนี่ย เอาละนี่แลกเสียบเข่าแหลมๆกันแล้วตอนนี้ ยุบไม่ได้ย่นไม่มีครับ ฝ่ายไหนยุบฝ่ายไหนย่นเป็นเรื่องเลยนะ เป็นนักมวยที่มีคุณภาพค่ายดีมีคุณภาพทั้งสองค่ายครับนี่ ขวาแล้วซับที่เดียวเลย41เนี่ย กรรมการเป็นเชือกยุดก่อนนักมวย ตอนนี้อยู่ในปลายยกที่ 4ครับ หมดยกครับหมดยก ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมพี่น้องชาวมวยครับ เรามีนัดพบกันอีกครั้งหนึ่งที่อบต.เฉนียงตำบลเฉนียงครับ อย่าลืมครับ ประกบคู่เพิ่มเสริมรายการอีกหลายคู่นะครับ ที่ตำบลเฉนียงครับ ลอยกระทงพรุ่งนี้อย่าลืมครับเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ห้วยเสนงเด้อพี่น้องเอ๋ย
นี่ถ้าไม่เรามีแมลงมารบกวนนี่คงจะดูสนุกนะครับ พอดีแมลงมารบกวน ที่จริงอากาศอย่างนี้ก็ทั้งหนาวหนาวร้อนร้อนนี่ไม่น่ามีแมลงขนาดนี้เลย แสดงว่าทำท่าฝนจะตกหรือเปล่า ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวอยู่อย่าเพิ่งฝนฟ้าอากาศอย่าเพิ่งตกเลย
อันนี้ยิ่งมาเยอะเลยนี่
นะครับ
น้ำมันมวยก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าน้ำในกะละมังเนี่ยเอามาเถอะนะครับ
ยิ่งดึกยิ่งมีแมลงมากขึ้น
คือเขาบินแล้วเขาก็ตกไปอาบน้ำ ครับเอาละครับพี่เลี้ยงออกนะครับ ลงข้างล่างเลย ยกสุดท้าย มันจะกลับหรือเปล่า
โค้งสุดท้ายครับเนี่ยระหว่างมวยคู่นี้ครับ ตีสเก็ตกับสิงห์ดำเนี่ย ยกอวสานยกสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงยกสุดท้ายของมวยระหว่างสิงห์ดำแดงระหว่างตีสเก็ตแดงกับสิงห์ดำน้ำเงิน ต่อไปครับจะเป็นหน้าที่ของหนุ่มทิพย์ สอประสาทพนงกับพรเพชรมีชัยกับดาวนพเก้าให้พร้อมด้วยนะครับ แล้วก็ แจ้งยอดด้วยนะครับคู่ต่อไปครับ หมดยกครับหมดยก หลังจากชกเสร็จก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ ในการแข่งขันกีฬาครับเป็นเกมการแข่งขันกีฬามีแพ้มีชนะมีอภัยซึ่งกันและกันครับ
สิงห์ดำ
ชูมือให้ทางด้านมุมแดงนะครับนักมวยรับค่าเหนื่อยด้วยครับนักมวยรับค่าเหนื่อยด้วยลูก
สิงห์ดำมารับ
เพื่อเป็นขวัญถุงไปศึกษาเล่าเรียนครับ